โย่สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ ผมจะ recap ด้วย Gen 4แล้วก็มาทำความรู้จักจาก Gen 4ครั้งแรกในชีวิตของผมที่เลิกตามระหว่างหนึ่ง น่าจะเป็นปี 2020 เอ้ย21นะจ๊ะ นั่นแหละก็เลิกตาม Gen 3ตอนนั้น ก็ช่วงนั้นมี Gen 3แล้วผมไม่ได้ตาม ก็ มาพลิกกอง Gen 4อ่ะแม่งมีพลังอะไรบางอย่างงู้งักเลย ก็วันนี้ขอเสนอ Gen 4ใน 2023 ในภาพใครเด็ก ใส่เสื้อนี้กัน ก็ยินดีกับทุกคนด้วยใน G5 นะจ๊ะ น้องแอลเอ้ยพี่น้องแอล <laughs> น้องแอลดีไหมว่าเอาแอลก็กันดีใจกับแอลด้วยได้12เจมส์สึ ทำงานญี่ปุ่น น่าจะทำงานญี่ปุ่นแหละ ดีใจด้วยก็ความพยายามของน้อง เอ้ยความพยายามของเอลมันไม่สูญเปล่าจริงๆ ยินดีด้วยน้องเอลเอล เพลงประจำรุ่งของอันนี้ก็คือเพลง มันไม่ตัวอ้าวไม่ใช่มันไม่ตัวจะบ้าเหรอเธอ แม่งเพลงมันนอนมาครึ่งหัวนิดหน่อย เพลงก็คือเพลงนี่วังใหม่ สดใสไหมล่ะวันใหม่ นี่คือเพลงแบบ เด็กหญิงใหม่ มากมาย จะเปล่าไปไว้กัน ก็ร้อง สว่างก็ไว้เกินก็ว่าก็ร้องเลย แต่ไม่มี รู้ในรอบนี้ ที่ความมืดมิด อาจจะแสงส่องเห็น ช่วงนี้ อันนี้ยาวหน่อย <laughs> มุ่งรักกันมุ่งรักกันเจนซี จบเพลงอ่ะตอนเนี้ยฝากไปเลย ขอบคุณช่องเนี่ย ช่องเดิมช่องดีของเรา มาแสงสังเราแต่ไม่มีความหมายแพ้เหมือนเก่า ลงมาไปเช้า มันไวจริงๆมันต้อง มันหลายคนนะง้อหลายคน สูเวชิมิ สูเวชิมิ ไปเถอะจงวิ่งไป ไป ไป ไปไปไปโอ้ยสงกรานต์เลย เอางี้สงกรานต์ไง13วังนี้ผมอ่าน เอาดาว ดวงที่คงมากมาย แล้วถึงแล้วก็จน มองตามไม่ถึงแล้วก็ไม่ต่างกัน ไม่เหมือนตรงไหนก็เพียงแค่ต้องเพิ่มไม่พาจากกาย ไม่ได้แสงใจ คือกูครับด้วยแม่ผมฟ้า จะรู้ทำไมนะตรงนี้มันเพียง ไปไป เสียงไม่ดีครับเซนนี่ ไปเซเตอร์ ในดอมมือนี้แม่งเซนนี่แม่งไปในดอมของใหม่เซนนี่มาเลยปุ้ม โอ้โหไอ้มูเมอร์ยังไง ไหวเหี้ย เห็นงูกัน มีมารีมาด้วย มีมิซาอีกแฮกกว่าอีก มีใครบ้างมิซาแฮก บ้าบ้าด้วย พุ่งมาเลย แล้วมีเอล ไป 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 ขอบคุณช่องนี้ครับ เตงาโอชิ เตงาโอชิ ที่ทำเนื้อเพลงมาครับ ไป มาครับมา one two โอเค มันมีอ๋อไม่มี BK ไม่ ว้าวว้าว ไปสู่เราจะไม่มีต่อไปไม่ดี สุขแรงที่มี สุขแรงที่มี ไปเธอจะวิ่งไป โอเคมาเก็บก่อน ส่วนหนังอะที่ผมรู้จัก Gen 4อะ ผม ยังไม่รู้ชื่อเขาเท่าไหร่ แต่กลางปี2013อะเพิ่งรู้จักน้องคนนี้เลย ซินดี้อายุ13ตอนนั้นอะก็แบบไอ้เหี้ยไม่โคตรน่ารักเลยเว้ยจนตกแล้ว แล้วผมก็ดูซินดี้ไลท์แล้วก็ผมสมัคร IM แล้วผมดูแค่เพราะซินดี้อย่างเดียว โคคีนะคนอื่นยังไม่ได้ดู แค่กูผมอะ โฟกัสแค่ซินดี้อย่างเดียวนะผมบอกอ๋อ เป็นเด็กโซนนี่หว่า แล้วก็ค่อยๆดูคนไปเรื่อยนะครับเพราะมันก็มีแจมกันบ้างในไลฟ์เนาะ ก็เพื่อนเป็นเพื่อนกันอะ รู้จักแค่ซินดี้ก่อนนะเป็นคามิผมเลย กลางปีตรงนี้ก็ได้เป็นแบบอันเน็ตเกิร์ลแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนู ซินดื้อมาก ตาดื้อตาขีด อ่ะ แล้วก็มีใครอีก มันต้องไป2024เลย คือรู้จักน้องคนหนึ่งเว้ย ผมจะบอกว่าเป็นโอชิแบบที่ผมชอบมากๆเลยเว้ย มันจะพูดว่าดี มันมาจากคลิปอันหนึ่ง น้องเขาเล่นเกม มี3คน ก็รู้อยู่1 2เนี่ยมี1 2นั่นแหละเล่นเกมตั้งอยู่แล้วมีคนหลังเนี่ยนี่น้องคนนี้กับน้องคนนี้เนาะ เล่นเกมแล้วก็มีคนนึง บางผู้ก็ เอ้ย ไม่ใช่คนนี้คนนี้ นี่คนนี้คนนี้สองคนนี้สองคนนี้ที่ผมชี้เนี่ย เมาส์ชี้เนี่ยสองคนนี้ แล้วมีคนนึงน้องคนเนี้ยยังไม่รู้ชื่อนะเขาบอกว่าพี่จอดับอะเอาจอจับจับจอดิ ก็พูดใช่ไหมเขาใครนี่ นั่นแหละก็คือตรงโอซีตกมากแม่ก็เจอตัวจริงครั้งแรกก็โอ้ยสวยเดือนที่แล้วไง โอโซที่เชียงใหม่ คือน้องมังลีนี่เองก็ทยอยรู้จักไปเรื่อยๆนะครับ กินน้ำไม่หนึ่งคอแห้ง นั่นแหละครับ ก็มังลีน รู้จักมังลีนเลยตอนนั้นเป็นช่องอะไรนะคลิก เป็นช่องแบบ เล่นเกมของเนี่ย Official 18ตอนนั้นก็ จะพูดว่า เอ้ยเนาะ จะพูดว่าแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะ ตอนนั้นอะ เป็นหนึ่งแล้วเพื่อน เดี๋ยว ดูอันนี้ก่อน แบตเตอรี่แบต มือถือแป๊บนึง เมื่อกี้ซับเป็นชั่วโมง เต็มยัง เกือบเต็ม อ๋อ97โอเคเอาไว้ก่อน มันก็ได้ เสียงเข้า ต่อ ตอนนั้นมันมีใช่ไหม คือแบบเป็นมีม เป็นมีมแล้วก็ ค่อยติดตามน้องไปเรื่อยทุกคนเลยในเจนสี่แต่ว่า ตอนนั้นจะเป็นมารีมาก่อนแล้ว เพิ่งรู้จักมารีนแล้วก็เพิ่งรู้จักว่ามารีนอ่ะ มีวงน้อง เอ้ยไม่มีน้องพูดผิดโอเคเป็นจับตังวงอื่นมาก่อนแก้นะ วงนั่นแหละวงอะไรวะ อะไรสักอย่างนี่เป็นกุมารอ่ะ ห้องแรกคือห้องเวิร์ดก็คือเปิดมาด้วยบางอีน นั่นแหละที่เหลือก็ร้องรวม ตอนนั้นสดใสมากแล้วก็อ๋อ คนนั้น เพิ่งรู้ว่ามารีนอตั้งแต่รุ่นสามมาก่อน แต่ไม่ได้ติดใช่ไหมไม่ได้ติด เอาเฉพาะมารีนก่อน ไม่ติดปุ๊บแล้วก็อรุ่นสี่ก็ติด แต่รุ่นสามมันติดสัญญาวงนี้เปล่ายังไงไม่ได้ นั่นแหละ มันเป็นช่วงใกล้ๆกัน ไม่ติดรุ่นสี่ตอนนั้นสดใสมากแม่ ตอนนั้นเหรอตอนนั้นผมย้อนไปอีกในปีหนึ่งก็ โอ้ตัดกลับไม่งับเลยอ่ะความสามารถเริ่มแบบพัฒนาไวมาก เป็นเด็กที่เก่งก็ไฮเปอร์มาก <laughs> แล้วก็ตลกด้วยคาเฟ่ก็ต้องเชิญน้องเขามาเลยอ่ะ หัวหน้าคาเฟ่หัวหน้าผู้นำ ก็ไม่มีมากครับมาวีน มาวีนตัวสูงง่ายกับผมเอ้ยว่าสูงกว่าผมอ่ะสูงกว่าผมหน่อย2 เซนเอง ผมสูง167มันงี้ต้อง168อ๋อ1 เซน น่าจะ1 เซน ง่ายๆกัน ไปต่อคุณต่อไปก็รู้จักไปเรื่อยนะ ก็ง่าย ก็ง่ายไปเรื่อยนะครับ มารีก็คงเป็นเอล ก็ง่ายไปเรื่อยง่ายง่ายรู้จักไปเรื่อยตอนนั้นเรื่อยชื่อจะไม่นึกเข้ามารีน ก็ไปเจอพี่เนี่ยพี่เน่นั่นแหละ คือพี่เน่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเป็นแบบ ดูไงน้องมันคือแบบกู คือกูเลยอ่ะคือกูอ่ะมีความคล้ายๆกันอ่ะ ที่แบบอบอุ่นแล้วสร้างสังเกตคนรอบข้าง เนี่ยเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กใช่คล้ายๆกัน พี่แน่ผมเจอพี่แน่ หลังจากเจอมารีก่อนนะแล้วก็ไปเจอกับพี่ชาใน MV ใน MV จริง ใน MV ก็คือเป็นวันใหม่ เจอหลังเจอหลังพี่แน่ไปนิดนึง เพิ่งรู้ว่าผมฟังเป็น audio ไงตอนนั้นชอบฟัง audio ไม่รู้จัก MV ไม่ใช่ เพจนี้ผมรู้จักเป็นคลิปเป็นคลิป พี่จำหนึ่ง เป็นคลิปใน TikTok ไว้ก่อนไว้เล่าช่วงนั้น ในผมพิมพ์ว่าบีเคแสงสีเจอเนี่ยน้องเลยอ่ะ ตอนนี้น้องก็โตมากแล้วน้องก็ได้อันดับ ดีๆกับน้องด้วย ทุกคนด้วยเจงสี่พยายามดีๆมาก ผมก็ง่ายไปเรื่อยก็เจอปามี่ ปามี่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ตอนนั้น รู้ว่าเป็นเพื่อนกับพี่ใช่ไหม ก็ เจนสี่ก็เจอเบอร์รี่ ตรงนี้ไม่ต่ำมือแต่ว่าน้องมีอะไรแบบความสนใจมีความเด่นอยู่ แต่เพื่อนในวงเขาเด่นกว่ามันมีอะไรเลยอยากให้น้องได้ติดจริงๆเบอร์รี่ก็ยังไง แล้วก็ไปเบอร์รี่ก็ไปก็รู้จักกับวาว่าก็ เพิ่งรู้จักว่าสมัยเด็กเป็นแบบ ออกซูเปอร์เคนยังไงอย่างนี้ เพลงแม่ง BNK มาที่แล้วแม่งเจงสี่มาสองคนก็เลยจัดไปวันใหม่ ซ้อมเพลงวันใหม่งกโซเฮ้ยมันมากแม่ วัน BNK เสียงแม่ง ดีว่าบางทีไม่เหินนะ ไม่เหินก็ แล้วก็ นั่งต่อนะ นี่ ไปเจงลี่นี่มาจากเปฮักใช่ไหมนะผมก็รู้จัก เซนผีบางอิมแพกกับผมไหม แล้วไปเอมมี่นี่ผมมาทีหลังเลยอะว่ามาใส่ร้องใช่ไหมล่ะ รู้จักทีหลังเลยอะแล้ว เอมมี่มาใส่ร้องจ๋าเลยอะ ร้องคู่กับเซงลี่ไงผมไม่รู้ ผมยังไม่รู้ว่าน้องผมเพิ่งรู้ว่า น้องเขาเป็นเพื่อนกัน <laughs> จริงตอนนั้นก็เพิ่งค่อยๆรู้จักกัน ก็จะขี่ถ้าจะมีคลิปอีกก็ มีไหมที่จะ recap อีก คงเป็นพี่แน่ออก ในปีไปปี2024ปีที่แล้ว ก็เสียใจไหมก็เสียใจมากแล้วก็พี่แน่คือตัวแทนของผมในไอดอลที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงแล้วก็ดูแลเด็กแล้วก็มีความเป็นผู้นำมาก พี่เน่ ขอให้พี่เน่ไป เดินทางเส้นทางที่พี่เน่เลือกแล้วกัน ก็เป็นนางแบบทั่วไป ขอบคุณมากพี่เน่ ที่ดูแลน้องๆมาตลอด ขอบคุณมากๆ ก็ หน้าที่พี่ใหญ่ตกเป็นของ ปามี่กับแอล บอกเลยแม่งแปลกคู่ หยอกหยอกไอ้ล่าสุดก็เต้นอะไรนะเอาหมูเด้งแล้วก็เต้นเพลงอะไรนะ สงกรานต์อะ เบดดี้อะไรเบดดี้อะไรสักอย่างอะของบนนะเพอร์ซี่ป่ะ พ็อกซี่ยังไงแม่งเดี๋ยวบอกให้กู แอล ก็เป็น center แล้วขอบคุณมาก ผมว่ามี Impact Gen 4ของมีเคไม่มี Impact กว่า Gen 5จะมีแคปน้อยมากครับไม่ค่อยมี Impact เดี๋ยวจะไป Gen 5ละ งั้นขอจบ Gen 4อีกนิดนึงก็กันก็คือ ขออวยพร Gen 4ในคลิปนี้ ทุกคนเลย ทั้งพี่แน่ ที่ออกไปและ ทุกคนด้วย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง วันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมี สบายใจ เฮ้ยอย่ามีความสุขที่เล่นน้ำแล้วก็พักผ่อนกับครอบครัวเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้ <laughs> ก็อยู่เหมือนกัน เดี๋ยว นั่นแหละ